อ่าโอเคนะครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผมนะฮะ Plern Zone นะครับ เราอยู่กันในเกม Ragnarok Origin PVP กันนะฮะรองรับระบบภาษาไทยมีเสียงพากย์ภาษาไทยน่ารักด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูเกี่ยวกับระบบการฟาร์มและกัน หรือที่เขาเรียกกันว่า Battle Time นะ ว่ามันทำยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยกัน แล้วก็ติดตามข่าวสารต่างๆได้ผ่านแฟนเพจของ Ragnarok Origin PVP นั่นเองนะครับ อ่ะโอเคก็ เมื่อตัวละครนะครับเราเล่นมาถึงเลเวล สี่สิบ เนาะก็คือก็เปลี่ยนอาชีพอะไรปกติแหละอ่ะเดี๋ยวพูดถึงเรื่องระบบฟาร์มนิดนึงนะครับ ทุกคนจะเห็นไอคอนที่มันเป็นโล่สีเขียว ด้านบนนะครับ ที่เป็นไอคอนโล่ดาบนะแต่กดเข้ามานี่ครับอันนี้เขาเรียกว่า ในส่วนของตัว Battle Time นะครับ ตรงนี้เนาะ ก็ปกติไอคอนเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าไอคอนไม่เด้งขึ้นมา ก็ให้เราเข้าไปตรงตามพวกอีเวนต์ต่างๆ ก็ได้ มันจะมีขึ้นมาอยู่ดีนะครับ ตรงนี้เนาะอ่ะขึ้นมาเดี๋ยวเข้าไปก่อนนะครับ ก็ตรงนี้ตรงสองส่วนเนี่ยไม่มีอะไรมากครับสองส่วนตรงนี้ก็จะมีซ้ายและขวานะครับ ก็เดี๋ยวพูดด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับ Battle Time นะครับ ด้านขวาเนี่ยก็ ตัวเกมเนี่ยในหนึ่งวันนะครับ เราจะ ปล่อยฟาร์มได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ โดยที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเนี่ยเราก็จะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี Base นะครับ อี เอ็กซ์ พี Job นั่นเองนะฮะเพื่อที่จะดันเลเวลเพื่อจะอัปเกรดนะครับ สกิลนะครับ status ตัวละครเปลี่ยนอาชีพอะไรต่างๆ ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับ ต่อ หนึ่ง วันนั่นเองนะฮะ ก็ตรงนี้นะครับไม่มีเขาเรียกนะ เขาเรียกว่าไม่มีกักตุนหรือไม่มีดองนะครับ ก็ตีห้ามัน reset เลยนะครับ ตรงนี้เนาะ ก็พยายามใช้ให้หมดภายในหนึ่งวันนั่นเอง ก็การใช้อย่างคุ้มค่าเนี่ย อย่างผมเนี่ยก็คือเวลาต่อสู้ในนี้คือศูนย์นะฮะ ก็คือ เขาเรียกนะ ยังยังไม่ได้ใช้เวลาในการสู้เลย ถ้าเกิดว่ามันเล่นถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมันจะขึ้นสถานะอ่อนล้าคือ มันจะไม่ได้อะไรแล้วนะ คือหลักๆเลยก็คือเราต้องฆ่ามอนนะให้ไวที่สุดนะครับ ถ้าตีแบบวงกว้างหรือ เอ โอ อี แล้วตายหมู่ได้ยิ่งดี คือง่ายๆเลยฆ่ามอนใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับ ง่ายๆ แล้ว ตัวเกมมันจะมีไอเทมอยู่ชิ้นหนึ่งนะครับ เข้าไปที่กระเป๋านะครับ มันจะมีลูกอม ถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะมีลูกอมอยู่ชิ้นนี่ไงลูกอมตัวนี้ครับ ลูกอมตัวนี้นะครับ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยนะครับ นี่นี่นี่ก็จะช่วยเขาเรียกว่าลดเวลาลดเวลาให้เราเนาะอย่างเงี้ยครับนี่ลูกอม Advance นะครับจะมีลูกอมอยู่สองอันนะมี Super Lucky Candy นะครับกับลูกอม Advanced Speed Candy ลูกอม Advanced Speed Candy เนี่ยนะครับก็สามารถ combine ได้นะเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนี่ครับมันก็จะ combine ได้นะครับตรงนี้จากม่วงก็กลายเป็นสีทองตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้คืออ่าอย่าให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ Advanced Speed Candy ตัวนี้นะครับเขาจะบอกว่าเมื่อเราใช้แล้วเนี่ยนะครับ Field Battle นะครับก็จะเพิ่มขึ้นเป็นสามเท่านั่นก็หมายถึงมันจะฟาร์มเร็วได้สามเท่านะครับผมอ่าเขาบอกว่าอ่าทั้งยังก่อให้เกิดไอเทม drop สามครั้งอ่าคือสมมติเราเราไปตีมอนหนึ่งนาทีถูกไหมครับตัวเกมมันก็จะคิดเป็นสามนาทีของที่เราได้รับเนี่ยปกติปกติ drop หนึ่งชิ้นมันก็จะ drop เป็นสามชิ้นอะไรประมาณเนี้ยเราสามารถที่จะหลอมได้นั่นเองนะครับเราสามารถที่จะหลอมเป็นสีทองสีอะไรได้นะครับมันก็จะมีระบบหลอมของมันอยู่เป็นระบบ combine นะครับไล่ combine ไปก็จะช่วยลดเวลาเราเพราะว่าบางทีเราเล่นใช่ไหมหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอะสมมติใครเล่นบนมือถือใช่ไหมเราต้องปล่อยมือถือไว้อะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีอะสองชั่วโมงอะคือเครื่องร้อนแบตเสื่อมพอดีถูกไหมครับเราก็ต้องใช้ลูกอมตัวนี้แหละในการเร่งนั่นเองถ้าเกิดเราเร่งอ่ะถ้าเราดูตัวลูกอม Advance นะลูกอม Advance เนี่ยนะครับมันเร่งได้ถึงหกเท่านะฮะถือว่าไวนะหก สอง สิบสองเล่นแค่ยี่สิบนาทีเองนะครับคือการปล่อยบอทยี่สิบนาทีก็ไม่อาจจะไม่ทำให้มือถือมือถืออะไรร้อนขนาดนั้นก็แนะนำนะครับเวลาเราจะปล่อยบอทจริงๆนะแนะนำให้เล่นตอนท้ายเลยนะครับหมายถึงสมมติเราจะนอนสมมติเราจะนอนละคืนนี้ให้เราปล่อยบอทไว้ก่อนเลยนะครับแล้วเราก็ปล่อยบอทใช้ลูกอม Super Speedy Candy นะก็ยี่สิบนาทีเองนะครับแป๊บเดียวนะฮะก็คือจบนั่นเองนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับต่อมานะครับตรงด้านซ้ายมือนะครับมันจะมีคำว่า Rest Bonus นะฮะอย่าง Rest Bonus เนี่ยนะครับมันจะได้ตอนที่เรานะฮะใช้นะครับ Stamina นะครับไม่ครบนะฮะต่อวันเหลือต่อวันนะฮะมันก็จะคืนเป็นเบสเป็นจ็อบมาให้นะครับตามจำนวนเลยประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะไปฟาร์มให้ดูแล้วกันก็ตัวเกมมันจะมีจุดแนะนำระบบฟาร์มด้วยนะครับเวลาเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเลเวลประมาณนี้เราจะไปตีตัวไหนดีแล้วก็มาดูตรงนี้ได้นะอย่างผมเลเวลสี่สิบใช่ไหมครับเราก็ไปตีตรง not given ได้ตรงนี้เนาะเนี่ยไปตีตรงเสาเกตพายอนก็ได้นะครับหรือตีตรงรังมดก็ได้อ่ะผมไปตีตรงรังมดเนาะมันก็จะพาเราเดินไปนี่เดี๋ยวใช้ Speedy Candy ด้วยจะได้ไวหน่อยโอเคไหมอ่ะนี่ครับก็มาตรงนี้ละนี่ก็จะไวนิดนึงนะฮะสบายๆนะครับไล่ตีไปเรื่อยๆอ่ะก็มาถึงเดี๋ยวใช้น้ำยานิดนึงเวลาเราตีเราก็มันจะมีน้ำยาเร่งความเร็วอยู่นี่
นี่ตรงนี้
เอ เอส พี ดี บวก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเราเล่นสาย เอ จี ไอ เนาะ ตีไปตีไป คือพยายามจบให้ไวที่สุดนะครับ มันจะได้เปรียบนิดนึงเนี่ยสองนาทีอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกคือเราใช้ลูกอมใช่ไหม ถ้าเราใช้ลูกอมผมใช้ลูกอมคูณสองเนี่ย อ่ะใช้ไปให้ดูตัวอย่างเฉยๆอ่ะนี่ครับมันก็จะเร็วขึ้น เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูนะมันจะไวขึ้นปะแป๊บเดียวเนี่ยขณะนี้คุณจะอยู่ในสถานะนะครับเร่งความเร็วสามเท่า นะครับเวลาการต่อสู้คุณก็จะเพิ่มขึ้นสามเท่า ไอเทมที่คุณ drop ก็จะเพิ่มขึ้นสามเท่าโอเคไหมครับอ่าตรงนี้ง่ายๆนะครับ โอเคเนาะออกเข้ามาใหม่ก็หาย อ่ะสาม อ่ะไล่ดูไป เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ก็ได้สามเท่าทุกคนสังเกตไหม โอเคเนาะตรงนี้ ก็ค่อนข้างไวนะ ประมาณยี่สิบวิยี่สิบวิมันก็ขึ้นมาหนึ่งนาทีละ เนี่ยตีไป มันจะมีตรงรูปโล่ครับจะขึ้นว่าคูณสาม นะห้าทีแล้วแป๊บเดียวนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันก็จะเป็น ที่ผมบอกตอนแรกก็คือ มันจะเขียนว่า Monster Ambition ตรงนี้นะครับมันจะเป็นระยะเวลา Blessing ก็คือเราเปิดปิดได้ตรงนี้นะก็อย่างที่ผมบอกคือถ้าเปิดเนี่ยมันจะใช้ระบบที่ drop ของเพิ่มนะครับ drop ของเพิ่มนะแต่ว่าเราจะไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี อันนี้ไว้ใช้ตอนท้ายนะครับสมมติ Stamina เราหมดเนาะเราเน้นฟาร์มของเดียวแล้วก็มาเปิด Monster Ambition ตรงนี้ได้นะครับผมอ่ะก็คร่าวๆ เนี่ยตีไปประมาณนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็ฟาร์มไปก็พยายามดู จุดที่เราสามารถที่จะคิวศัตรูได้ไวๆนะฮะ เนี่ยก็ได้ไล่เล่นตีไปเรื่อยนะครับ ถ้ามีอาหารมีอะไรก็ใส่กินไปให้หมดนะฮะ ตอนเราฟาร์มครับมันก็จะช่วยได้ เนี่ยมีอาหารมีอะไรก็กินไปหมดเงี้ยเรากดใช้ของอ่ะมันจะมีเอาอาหารเราก็เอาอาหารมากินได้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มค่าพลัง นะครับให้กับตัวละครของเรานะครับผม อ่ะโอเคก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะฮะรบกวน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยละกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ นี่อัพ skill ไป